สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ตังจะมาพาทุกคนไปดูว่าถ้าตังไปเดินป่าหรือว่าเดินเทคเนี่ย5 วัน 4 คืน ตังเตรียมอะไรไปบ้าง ไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ เอาละค่ะ มาเริ่มกันที่อย่างแรกเลยนะคะ สิ่งแรกที่ขาดไม่ได้เลยก็คือกระเป๋าดีๆ สักหนึ่งใบนะคะ ซึ่งเราจะไปเดินป่า 5 วัน 4 คืนถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นแล้วกระเป๋าเนี่ยมันก็ต้องจุเยอะนิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วน้ำหนักก็อยู่ที่ประมาณ50 บวก 10 ลิตรเนี่ยกำลังพอดี ซึ่งตังก็เลยเลือกใบนี้มาเลยนะคะ เป็นเทค 900 สีสันน่ารักจนใจเจ็บนะคะ ตรงนี้แล้วก็ข้างนอกเนี่ยภายนอกเนี่ยเห็นป่ะทุกคนคือมันจะมีแบบสายเอาไว้ห้อยหรือว่าจะเป็นในส่วนของ ไอกระเป๋าข้างๆ เอาไว้ใส่กระบอกน้ำเอาไว้ใส่อะไรมีสายรัดคือดีมากนะคะ ตรงนี้แล้วก็เนี่ยข้างๆเราก็สามารถใส่ไม้โพได้ด้วยนะคะ แล้วก็มีที่ล็อกอะไรอย่างแน่นหนานะจ๊ะ ดูข้างหลังตรงนี้ก็คือจะมีเขาเรียกว่าในส่วนของ sport มีในส่วนของ support ด้วยนะคะเนี่ยรัดเอวรัดอกนะคะเต็มที่แล้วก็ไม่เจ็บด้วยเพราะว่าฟองน้ำหนามากแล้วก็นุ่มมากนะคะ และก็ที่สำคัญค่ะข้างๆเนี่ยมันสามารถขยายได้อีกนะคะ ตามขนาดรอบอกรอบเอวของเรานั่นเอง เอาแหละเดี๋ยวเรามาดูข้างในกระเป๋ากันดีกว่านะคะว่ามันมีอะไรบ้างนะคะสำหรับ 4 คืน 5 วันของเรา โอเคจ้ามาเริ่มกันเลย ชึบนี่คือมันสามารถแกะข้างๆได้ด้วย นี่จ้าแทมแทมแทม ข้างในก็คือจะรัดไว้อย่างแน่นหนานะคะ แล้วก็สิ่งที่ตังเตรียมไปนะคะ ก็จะมีอย่างแรกชึบผ้าห่มฉุกเฉินนะคะ อย่างแรกเลยขาดไม่ได้จริงๆและก็ชึบเต็นท์สำหรับ1คนนะคะ ตรงนี้ จุได้เยอะจริงๆค่ะทุกคน และก็ถุงนอนนะคะ ที่อุณหภูมิ 10-15 องศา เดี๋ยวนะ3อย่างนะ ชึบ แผ่นรองนอน ชึบหมอน <laughs> และก็ที่สำคัญคือขาดไม่ได้เลยก็คือถุงใส่เสื้อผ้านั่นเองค่ะทุกคน ซึ่งตังก็จะมีทั้งหมด 2 ถุงด้วยกันนะคะ ก็ไว้สำหรับใส่เสื้อผ้าอาจจะเป็นชุดนอนหรือว่าชุดลำลองนะคะหรือจะใส่เป็นชุดที่แบบ อันนี้ใส่แล้ว อันนี้ยังไม่ได้ใส่อะไรทำนองนั้นนะคะ ก็แล้วแต่ว่าคุณจะไป manage กันยังไงนะจ๊ะ และก็นี่เลย เครื่องครัวชุดเครื่องครัวสำหรับ 1 คนนะคะ ก็ไปแบบเก๋ๆชิคๆอะไรแบบนี้นะคะ และสิ่งสุดท้ายก็คือผ้า เสื้อนะคะ ซึ่งเสื้อที่ตังเลือกมาเนี่ยแน่นอนว่ามันเป็น 3 in 1 กันหนาวก็ได้ กันแดดก็ได้ กันลมกันฝนอะไรได้หมดเลย ซึ่งมันตัวใหญ่มากค่ะทุกคนแล้วคือตัวหนามาก คิดดูตัวใหญ่ขนาดนี้แต่ว่ายัดลงไปในกระเป๋าเทค900 ของเราได้แบบเหลือแค่นี้ นี่เห็นปะคือมันดีมากแล้วมันก็สามารถแยกชิ้นออกมาเป็น 3 ส่วนได้ด้วยนะจ๊ะ ตรงนี้ใครที่สนใจก็สามารถมาทดลองสินค้าจริงได้ที่ดีแคทลอนโคราชของเรานั่นเองค่ะ ปิ้งและนี่ก็คืออุปกรณ์นะคะสำหรับที่ตังเนี่ยนำไปเทคทั้งหมด 5 วัน 4 คืนด้วยกันหลักๆ แล้วมันก็จะมีอยู่แค่ไม่กี่อย่างค่ะก็มีเท่านี้เลย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเตรียมความพร้อมนะคะ ก่อนที่จะไปเดินป่าไปเทคอะไรให้มันเรียบร้อย เพราะว่าเราไปอยู่ในป่าเนี่ยมันไม่สามารถหาซื้อสินค้าอะไรตามทางได้แล้วถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นแล้วการเตรียมความพร้อมเป็นสิ่งสำคัญ และก็ที่ดีแคทลอนโคราชของเราค่ะมีอุปกรณ์เดินป่าเทคหรือว่าจะไปแคมปิ้งครบจริงๆ เพราะฉะนั้นแล้วใครที่อยากได้นะคะ ก็ให้มาเลือกซื้อสินค้าได้ที่ดีแคทลอนโคราชของเรานะคะ ตั้งอยู่ที่เดอะมอลล์โคราชชั้น 1 ฝั่งอาคารใหม่ได้เลย แล้วก็เจอกันนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมไปก่อนนะ บ๊ายบาย คืออะไรวะ ชึบผ้าห่มฉุกเฉินชึบ เต็นท์
สำหรับหนึ่งคน
ชึบเต็นท์สำหรับ1คนต้องมาตำสินค้าที่ดีแคทลอนโคราชของเราอย่างแน่นอน ตัดเถอะแล้วก็พูดเอา
4 3 2 1 action
ปิ้ง